เฮ้ยก็ค้าขายก็ค้าขายกันไปกูไม่อะไรหรอกนะกูอยู่เฉยๆกูแล้ว
ก็รู้ นี่ฮะมันบอกว่าเจอหน้าผมมันจะใส่ผมอ่ะมึงพูดจริงเปล่ามึงเป็นลงจริงเปล่า
กูพูดตอนไหนกูไม่ได้ลงเลยกูไม่ได้ลงอะไรเลยกูลง
ฮะ ถ้าของมึงดีคนก็ซื้อมึงไม่เกี่ยวกับตัดราคาหรอกมึงหัดมีน้ำใจมั้งดิ
ไม่มึงหัดมีมารยาทกันบ้างเพื่อนมึงอ่ะนี่ก็ขายโล180แล้วเพื่อนมึงไปขายเท่าไหร่อ่ะ
มึงซาเวียเหรอยาวเปล่าเอางี้มึงเดี่ยวกูข้างหน้าดีกว่าเอาเปล่า
เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวอะไร
มึงเอาเปล่า
พี่คนนี้เลยมันด่าแล้วมาไล่ผมด้วย
เดี๋ยวกูจัดการให้
พี่เดี๋ยว แล้วไอ้นั่นอ่ะมันจะต่อยผมด้วยมันจะต่อยผมได้
มึงทำไม่ถูก
พี่ต่อยมาเลยพี่ต่อยมาเลยพี่
กูต่อยแน่เดี๋ยวตัวแม่งเดี่ยวแม่งเลย
ต่อย ได
มึงทำอย่างนี้ทำไม่ถูก
้พี่ให้เอาแบบล้มยืนมันกลัว
โอ้ย มึงรำคาญมันได้แล้ว ไอ้เวรเอ้ย